อย่าปล่อยให้เงินของคุณหลุดมือไปโดยเปล่าประโยชน์ โครงการคนละครึ่ง พลัส กำลังจะปิดฉากการใช้สิทธิ์ครั้งแรกผ่านแอปเป๋าตังในวันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่คือช่วงเวลาที่หลายคนอาจเสียใจภายหลังหากไม่รีบดำเนินการแต่มาดูกันว่าปัญหาจริงๆแล้วอยู่ตรงไหน และทำไมหลายคนถึงยังไม่เคลื่อนไหว ก่อนอื่นลองนึกภาพดูสิครับคุณได้รับสิทธิพิเศษ จากรัฐบาลที่ช่วยให้คุณซื้อของได้ โดยไม่เสียเงินเต็มจำนวนแต่ถ้าคุณไม่รีบเปิดใช้งานก็อาจจะสูญเสียโอกาสนี้ไปโดยสิ้นเชิงแต่ที่น่าสนใจคือส่วนใหญ่แล้วคนที่พลาดมักไม่ใช่เพราะไม่รู้แต่เป็นเพราะขั้นตอนที่ซับซ้อนเล็กน้อยวันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันสุดท้ายสำหรับการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง พลัส ครั้งแรกผ่านแอปเป๋าตังและหลังจากเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาเป็นต้นไปจะถือว่าคุณไม่สนใจรับสิทธิ์นี้แล้วกระทรวงการคลังจะคืนเงินและยกเลิกสิทธิ์ของคุณทันที สำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับระบบนี้ผมขออธิบายแบบเข้าใจง่ายนะครับโครงการคนละครึ่ง พลัส คือมาตรการช่วยเหลือประชาชนในช่วงเศรษฐกิจฟื้นตัว โดยรัฐบาลจะร่วมจ่ายเงินส่วนหนึ่งเมื่อคุณใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังเช่นถ้าคุณซื้อสินค้าค่าร้อยบาทรัฐอาจช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งทำให้คุณเสียเงินแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองแต่ก่อนอื่นคุณต้องสมัครใช้บริการ G Wallet ภายในแอปเป๋าตังเพื่อเชื่อมโยงสิทธิ์นี้ก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังตรวจสอบแล้วพบว่ามีคนได้รับสิทธิ์มากมายแต่ยังไม่เปิดใช้งาน G Wallet กว่าแสนคนเลยทีเดียวถ้าคุณเป็นหนึ่ง งงในนั้นและไม่ใช้จ่ายสิทธิ์ครั้งแรกก่อนกำหนดก็จะเสียโอกาสนี้ไปอย่างน่าเสียดาย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่สนใจแต่ควรคิดหน่อยนะครับเพราะนอกจากจะเสียเงินคืนแล้วยังอาจพลาดส่วนลดในร้านค้าที่ร่วมโครงการอีกด้วยตัวอย่างเช่นหากคุณชอบซื้อของที่เซเว่น อีเลฟเว่น คุณสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่ง พลัส ที่นั่นได้เลยซึ่งช่วยให้คุณประหยัดเงินได้มากขึ้นในชีวิตประจำวันแต่หากไม่รีบก็เหมือนกับปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดมือไป ข้อมูลล่าสุดณวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาแสดงให้เห็นว่ามีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการและผ่านการตรวจสอบแล้วมากถึง แปดแสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก รายนับว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจและยอดการใช้จ่ายรวมในโครงการคนละครึ่ง พลัส ก็ทะลุไปกว่า สองหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบสามจุดแปด ล้านบาทแล้ว โดยแบ่งเป็นเงินที่รัฐบาลสนับสนุนร่วมจ่าย หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบแปดจุดห้า ล้านบาท และส่วนที่ประชาชนจ่ายเอง หนึ่งหมื่นห้าพันสามสิบห้าจุดสาม ล้านบาทนี่แสดงให้เห็นว่าคนไทยเริ่มปรับตัวใช้ชีวิต ในยุคดิจิทัลมากขึ้น และโครงการนี้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างเห็นผล แต่ที่นี่เองที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นต่างกันนะครับบางคนอาจมองว่าการกำหนดเวลาที่เข้มงวดเช่นนี้เป็นการบังคับให้ทุกคนต้องเร่งรีบและอาจไม่เหมาะกับทุกคนเช่นผู้สูงอายุหรือคนที่ไม่คล่องทางเทคโนโลยี แต่ในอีกมุมมองก็อาจเป็นวิธีที่ดีในการกระตุ้นให้ประชาชนเรียนรู้และปรับตัวให้ทันสมัยขึ้นคุณคิดว่าการตั้งเงื่อนไขเวลาดังนี้ยุติธรรมหรือไม่หรืออาจมีวิธีที่ดีกว่านี้เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงสิทธิ์ได้ง่ายขึ้นแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผมอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ยกับนโยบายนี้และอาจมีไอเดียเจ๋งๆที่เราสามารถนำมาคุยกันต่อ สำหรับใครที่อยากรู้เพิ่มเติมสามารถอ่านบทความต่อไปนี้ คนละครึ่ง พลัส ใช้สิทธิ์กับร้าน เจ็ดถึงสิบเอ็ด เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ไหม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช มันนี่ สแลช เก้าสี่สี่ห้าแปดเจ็ด สแลช วิธีเติมเงินคนละครึ่ง พลัส เข้า G Wallet บนแอปเป๋าตัง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช มันนี่ สแลช เก้าสี่สี่สามสามสอง สแลช คนละครึ่ง พลัส เฟส สอง คลังชงเข้าคณะรัฐมนตรีเดือนธันวาคม หกแปด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช มันนี่ สแลช เก้าสี่สี่เก้าสองสาม สแลช ลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส รอบเก็บตกยังจะมีอยู่ไหมล่าสุดคลังตอบแล้ว เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช มันนี่ สแลช เก้าสี่สี่เก้าสองสี่ สแลช